สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ วันนี้สิพาพี่น้องมาวัดสัดส่วนนะครับผม ว่าวจุฬานะครับ เปิดช่องขนาด150เซนพี่น้องครับ FC ขอมานะครับผมว่า บอกสัดส่วนเนี่ยนะครับผม นะครับ นะก่อนอื่นก็สิเริ่มต้นจากหน้าอกนะครับ แล้วก็ปีกนะพี่น้อง หน้าอกนี่ขนาด140เซนนะครับผม140เซนพี่น้องนะครับผม ส่วนปีก150เซนนะครับผม ปีก150เซนนะครับผม ส่วนสัดส่วนใหญ่ๆเดี๋ยวสิวัดให้นะครับผม เอาเลยนะครับ แล้วก็ <coughs> จะเป็น3ส่วนพี่น้องนะครับผม3ส่วนนะครับ สิวัดส่วนนี้ให้ก่อนนะครับ ส่วนล่างนะครับผมพี่น้อง ส่วนล่างนะครับผม จากปีกนะครับ ปีกล่าง มาหอด นะสุดมองนี้นะครับผม35เซนนะพี่น้องเนาะ มองนี้35เซนพี่น้องจากปีกล่างมานะครับ35เซนนะครับพี่น้อง ส่วน มัดปีกบนกับปีกล่างนะครับ ความกว้างนะครับผม วัดสดๆเลยนะครับ60เซนนะครับพี่น้องนะครับ60เซนนะครับผม จากนี้ลงมาหอดนี่60เซนนะครับผม นี่ครับปีกล่างปีกบน60เซน ส่วนที่เหลือนะครับผมที่เหลือข้างบนก็เป็นส่วนหัวไปเลยนะครับผมจากเส้นกับซ้ำนะครับ ก็เป็นส่วนหัวไปเลยนะครับผม ส่วน ขา ก็ เอาความยาวจาก ปีกล่างนะครับ ไปสุดหัวพี่น้องนะครับผมเท่าใดก็เท่านั้นเลยนะครับผม อันนี้ก็ประมาณ105เซนพี่น้องครับ ขา105เซนพี่น้อง ขาสองขา105เซน เอาตามความยาวจากปีกล่างไปสุดหัวนะครับ แล้วก็เอาว่าเป็นส่วนของขา สองข้าง105เซนพี่น้องนะครับ105เซนเด้อพี่น้องเด้อ105เซนนะครับผม อันนี้คือส่วนของขานะครับ เอาความยาวของปีกล่างไปหอดสุด หัวคุณนะครับผม105เซนเอามาเป็นขา เกินได้บ่เกิน110พี่น้องนะครับ เกินได้บ่เกิน5เซนพี่น้อง110ได้อยู่105แต่105กำลังดีนะครับ ขึ้นดีพี่น้อง แล้วก็การมัดส่วนนี้นะครับผม มุมนี้นะครับสองข้าง แล้วก็มุมนี้ แล้วก็เปิดช่องมองนี้นะครับ ซ้ำกันเด้อพี่น้องเด้อซ้ำกันนะครับ 8เส้นพี่น้อง8เส้นนะครับผม4มุมนี่1 2 3 4เท่ากันหมดครับ8เส้น นะครับเนี่ย8เส้นพี่น้องครับ มัดขากบ8เส้นนะครับผมแล้วก็ข้างบนนี่ก็8เส้น แล้วก็เปิดช่อง8เส้นคือกันพี่น้องนะครับผม <coughs> ส่วนมัดตรงนี้ มัดหัวแหลมนะครับผม ข้างละ5เส้นพี่น้องนะครับผม เนี่ย มัดตรงนี้นะครับ สองข้างนะครับข้างละ5เส้นนะครับ ข้างละ5เส้นนะครับผม ข้างละ5เส้นนะ ส่วน มัดขาดึงเข้ามานะครับผม ส่วนนี้นะ55เส้นเนาะพี่น้องเนี่ย ดึงเข้ามาเนี่ย สองข้างในข้างละ55เส้น นะครับพี่น้อง น่าจะหมดเลยเนาะ ตามนี้พี่น้องนะครับมองนี้55เส้นนะครับสุดท้ายนะครับ ปีก150โอ้140นะครับผม เป็นสูตรของบ่าวเดเองนะครับสูตรมั่วพี่น้องนะครับผมแต่ว่าขึ้นดีขึ้นได้ขึ้นดีอยู่ ส่วนอันนี้บ่าวเดดามปีกนะปีกอ่อนนิดน้อยครับดามไว้ เพราะว่าลมเกาหลีมันแห้งเนาะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมเป็นคลิปสั้นๆนะครับผมมาบอกสัดส่วนให้พี่น้องนะครับที่ทักทายกันมาทางเพจนะครับผม ผู้ใดเสี่ยวไปเฮ็ดนะครับผมก็ไปลองเบิ่งนะพี่น้องนะครับ ถ้าบ่ขึ้นก็เฮ็ดใหม่แค่นั้นแหละครับพี่น้องคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ